ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ถึงเวลามาเอาใจช่วยแอมแชมป์สิบสองสมัยจากอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญแล้วล่ะครับว่าสาวเสิร์ฟสุดสดใสคนนี้จะสะสมทุนเพื่อบ้านของคุณยายสำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยเธอกันครับ
เราก็เป็นหนึ่งในพนักงานร้านอาหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครัวอิ่มเอม
ใช่ค่ะ
อ่าแก่งคันสูงอ่าชานุมาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า อยู่มานานเริ่มจำบ้านได้แล้วนะเออเคยมีโอกาสเข้าครัวไปแสดงฝีไม้ลายมือทางการประกอบอาหารบ้างไหม
ก็ฝึกค่ะ เหมือนกับว่าถ้าลูกค้าน้อย ก็จะเข้าไปดูว่าแบบยายก็จะบอกนี่มาเบิงมาเบิงเขาเฮ็ดจังใดอิหยังประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเมนูที่มั่นใจที่สุดในเมนูทั้งหมดของร้านคือเมนู
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรมากก็พึ่งธรรมชาติไปนะฮะกุ้งมา ตักซีฟู้ดราดลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วหนูบอกว่าหนูเป็นคนทำ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
อ้าวแล้วแต่
ไปอยู่บ้านพี่เป็นได้ด้วยกันเลยเออ
เออเออเออนี่นี่กับแม่ครัวเหมือนกันสามีสามีบอกชอบอาหารจากเรามากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอ้ยสั่งที่ร้านมา
สั่งที่ร้านมาแล้วบอกสามีว่า
ใช่ ทำเอง
<laughs> แล้วแต่สะดวกเลยคุณแม่
ได้แม่ชอบมาก
แม่ชอบมากเอาล่ะพร้อมสู้ไหม
พร้อมค่ะ
จัดไปวันนี้แซ่บไหมบทเพลงนี้มันแซ่บไหม
นัวค่ะ
มันนัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับเพลง
ฝากคำขอโทษค่ะ
จากแอมค่ะ
บ่เจตนาสิหักแฟนเขา บอกหัวใจเรา ระวังคนมีพันยา ศีลห้าข้อสามห้ามแวะเวียนตอนเป็นนักเรียนเคยท่องมา บอกคิดเลยว่าต้องมาพบผ่าน อายมาเกี่ยวพันบ่ทันสงสัย เลยต้องเพลอใจ ลวมตัวคบมาตั้งนาน เมื่อรู้เจ็บแสนหักแฟนเพิ่นน้องตกกระเทินในเหตุการณ์หากพอทางตันฝันต้องสลาย หักเขาทำไม เจ็บหลายเมื่อใครทำมาตกเป็นจำเลยสายตาเฝ้าหาหนทางตัดใจ ขอเวลาลืมถือว่ายืมแฟนเพิ่นชิดไกล เรื่องนี้น้องเป็นฝ่ายไปหักอายแต่ต้องขอ ลา บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด หักเขาทำไม อย่าทำซ้ำเติมน้ำตา ให้อายกลับไปหาครอบครัวน้องขอถอนตัวเรื่องผ่านมาฝากบอกพัญญา ว่าน้อง ขอโทษ บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด หักเขาทำไม อย่าทำซ้ำเติมน้ำตา ให้อายกลับไปหาครอบครัวน้องขอถอนตัวเรื่องผ่านมาฝากบอกพัญญา ว่าน้อง ขอโทษ
ครับครับผม เป็นไงครับพี่แชมป์
เพลงนี้ต้องต้องต้องขอชมนะครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่ ทำให้ น้องแอมไม่มีจุดบอดเลย เนื้อเพลงสามารถที่จะทำให้ คำร้องต่างๆของน้องแอมเนี่ยมันมันชัดเจนมาก แล้วมันมีเสน่ห์จาก จะแหบจะกระเซ้าจะเอื้อนอะไรเงี้ยมัน
กระเซาไม่ใช่กระเซา
กระเซ้า
ซะเอากระเซากระเซา
กระเซ้ากระเซ้า
แม้กระเซาย่อแย่โอเคกระเซานะฮะก็
กระเซ้า
ชอบนะครับ แล้วก็มันดูแล้วแบบคือฟังแล้วมันก็ เพลินนะฮะก็ขอชื่นชมครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่พีครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เลือกเพลงดีนะครับทางเขาก็เป็นพี่นางศิริพรเวอร์ชั่นเด็กนะวันนี้นะ <laughs> เวอร์ชันวัยรุ่นก็ผมชอบแบบลูกคอที่เขาเก็บรายละเอียดท่อนสุดท้ายแล้วก็ รู้สึกว่าร้องออกมาแล้วมันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ใช้ต้นทุนของเขาได้ได้เต็มที่แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนมีแหบแหบ แหบจริงนะ
อ่า
ไม่ใช่แหบในเพลงนะ
ไม่อ่าอ่า
มีอาการแหบแหบคอแหบอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็จะมีผลทำให้มันมีอาการแกว่งบรรทัดสุดท้ายของท่อนที่สองฮักฮอดทางตันฝันต้องสลายคำว่าสลายไม่ค่อยสวย แกว่งเห็นได้ชัดมากคำนี้ เหมือนกำลังส่งเราไม่พอด้วยนะ มันไหลไปเรื่อยไงมันไม่ได้ดึงก๊อกสองมาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ลองเอาก๊อกสองมาใช้บ้างเพราะว่าน้องแอมใช้ก๊อกแรกอย่างเดียวเลย
อืม
กำลังส่งมันมันก็เลยไม่ถึงมันก็อาจจะทำให้แกว่งได้ถึงแม้เราจะเหนื่อยเราก็จะใช้ก๊อกสองให้มันรู้ว่าเหนื่อยแต่ให้เพลงมันสมบูรณ์ขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือเข้าใจว่าว่าว่าเหนื่อยนะคะ แต่ว่าในความเหนื่อยนั้นแล้วก็สำหรับ ความเป็นแชมป์แล้วก็อายุของหนูนะลูกนะ หนูถือว่าทำได้ทำได้ดี แล้วก็ยังชอบการเอื้อนของเขาที่ตอนที่เขาขอโทษนะคะ มันมันใช่อ่ะแล้วก็มันมันโดด อันนี้คืออารมณ์เพลงอะไรก็ดี แต่ว่าเอ่อกรรมการอาจจะสัมผัสได้ถึงความความล้าความเหนื่อยอะไรเงี้ยดังนั้นหนูจะต้องฮึด
อืม
เพราะว่าการเป็นศิลปินลูก ถ้าเราจะเป็นศิลปินเราต้องมีความอดทน นอกจากความเก่งแล้วเรายังต้องมีความอดทนด้วยทำให้เต็มที่แล้วเราจะไม่เสียใจถึงความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเราได้ทำสิ่งนั้นเต็มที่แล้วนะคะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครูสลาครับ
จริงๆร้องดีนะ เพราะว่าเพลงพี่นางกับแอมเนี่ยคือไปด้วยกันได้ดีเก็บรายละเอียดดีแล้วก็ต้องชมว่าเป็นเด็ก และเกิดไม่ทันเพลงด้วย เพลงเกิดก่อนด้วย เข้าไปศึกษาจนเก็บรายละเอียดได้ขนาดนี้ถือว่าหนูมีพรสวรรค์มากลูก ทั้งพรแสวงก็น่าจะอยู่รวมกัน แต่พอความล้าเล่นงานเนี่ยมันมันโผล่ออกมาให้เราได้เห็นน่ะทำยังไงจะจะซ่อนมันมากกว่านี้ด้วยแรงฮึดของเรา อันนี้ต้องทำให้ได้ลูกและก็ให้จำว่าวันหนึ่งถ้าเราเป็นศิลปินเราจะเจอแบบนี้บ่อยมากลูก เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราเดินทางป้องกันแชมป์ต้องเรียนรู้มันไปหมด ว่าเราต้องเตรียมพร้อมขนาดไหนถ้าหากว่าฝันจะเป็นศิลปินจริงๆนะครับให้เรียนรู้ไปกับมันลูกภาพรวมวันนี้ยังร้องดีแต่มีปัญหาเรื่องความล้าครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ ยังไงล่ะยังไงเชิญตัดสินใจจะแม่ <laughs> วันนี้ เบนเอาเรื่องราวแซ่บๆกับการต่อสู้ชีวิตตัวเองฮะมาฝากกับเวทีแห่งนี้พร้อมกับบทเพลงเพราะๆเพื่อมาเยือนแอมแชมป์สิบสองสมัยจากอำนาจเจริญแชมป์ผู้เกริกไกลจะได้ไปต่อหรือไม่ในวันนี้ คะแนนแรกขอดูจากพี่แอมครับ วันนี้แชมป์ของเราฮะต้อนรับการมาเยือนของเบนซ์จากชลบุรี มาดูกันซิว่า สองสาวนี้ใครจะออกนำไปก่อนพี่แอนซีเรียม ให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ แอมครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม คะแนนต่อไปขอดูจาก พี่พีครับ ถ้าเป็นชื่อของแอมแล้วก็ เธอคือแชมป์สมัยที่สิบสามทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของเบนซ์เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเป็นอีกครั้งฮะที่เราต้องลุ้นกันถึงคะแนนสุดท้าย จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อไปพี่พีเสดิร์ด มอบคะแนน ให้แก่
ที่มารายการในวันนี้นะคะ ก็อยากจะเปิดหน้าร้านส้มตำเป็นของตัวเองค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ เป็นขายเป็นรถสามล้อ ไม่มีที่ให้ลูกค้านั่งค่ะ
หนูอยากสร้างบ้านให้ยายค่ะ จะไม่ให้ยายเดินขึ้นลงบันไดยากค่ะ จะทำเป็นบ้านชั้นเดียวมีห้องน้ำติดให้ยายเข้าง่ายๆค่ะ
แอมครับผมแชมป์สิบสามสมัย
ขอบคุณค่ะ
ขอดูคะแนนจากครูสลาครับ แอมครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม เป็นไงครับเบนซ์ในวันนี้
การสู้กันระหว่างเบนกับแอมนี่ ผิวเผินเหมือนห่างกันมากนะ สูสีเพราะว่าต้นทุนหรือว่าเทคนิคการร้องหรือพรสวรรค์ในการร้องนี่ ครูว่าสู้กันได้เลยนะ เบนก็มีแบบเก็บรายละเอียดได้หมดเลยลูกร้องเพลงนี่คือร้องเป็น เทียบกับแอมก็คือเป็นเหมือนกันนะแล้วก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันตามแก้วเสียงแต่สิ่งที่เป็น เป็นจุดเหลื่อมจุดที่คำว่าน้องแอมมีกว่าก็คือธรรมชาติในการออกเสียงซึ่งคนหนึ่งออกมาแล้วรู้สึกว่ามันมันอิ่มอ่ะ มันอิ่มเลยก็คือแอม แต่เบนซ์เหมือนว่าเฮ้ยส้มตำร้านนี้ทำไมให้น้อยจัง <laughs> มันอยากได้อีกลูก นั่นก็แสดงว่าต้นทุนพลังเสียงนั้นยังเป็นรองยังต้องพัฒนาอยู่ ซึ่งมันจะพัฒนาได้ก็โดยการที่เราได้ร้องบ่อยๆแล้วก็หาวิธีได้ยินเสียงตัวเองบ่อยๆด้วยเราจะประเมินมันถูกว่าเฮ้ยที่เราร้องคิดว่ามันพอแล้วนี่มันพอจริงไหมต้องให้หลายๆคนช่วยฟังด้วยวันนี้พลังเสียงเป็นรองลูกซ่อมไม่ยากฝึกร้องบ่อยๆเท่านั้นเอง สู้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับขอบคุณเบนซ์ค่ะ และตอนนี้ถึงเวลาลุ้นเงินแสนไปกับแชมป์สิบสามสมัยของเราฮะกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูรา เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์สิบสามสมัยไปเท่าไหร่ดี
หนึ่งแสนหนึ่งแสนเลย
จัดไปฮะสำหรับแชมป์สิบสามสมัยของเราซึ่งตอนนี้นะฮะ สะสมอยู่ สองแสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
สี่หมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
ดูซิว่าวันนี้จะสะสมเท่าไหร่ ช้าลงแล้ว เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้หลุดไปหลุดไปหลุดไปสองหมื่นไปสองหมื่นไปเออ
โอ
สะสมอีกห้าพัน
้ย
บาท ทุนเดิมฮะมีอยู่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้ฮะมีเงินทุนสะสมจากโรแลนด์เนร่าอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาท และยังมีโอกาสที่จะสู้ต่อไปแบบไม่อั้นเลยนะฮะส่งแรงใจมาเชียร์แชมป์พร้อมทั้งนักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้ได้กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
ดูละครรักร้ายได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว